สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆด้วยนะครับ คือเรื่องสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสปป.ลาว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากที่หลายปีก่อนเราเห็นข่าววิกฤตที่ค่อนข้างหนักนะคะ
ครับ ปี 2022 นี่ชัดเจนมากเลย ตอนนั้นก็โหหลายคนเป็นห่วงกัน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่มีว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ถ้าย้อนไปนิดนึงวิกฤตตอนนั้นเนี่ยปัญหาหลักๆ เลยก็คือเรื่องทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะ ที่ลดลงไปมากจริง ๆ แล้วก็ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงเยอะมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ อันเนี้ยส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยค่ะตอนนั้น
ครับ แต่ว่าข้อมูลล่าสุดนี่เหมือนจะบอกข่าวดีแล้วนะครับ ตัวเลข GDP ที่เขาคาดการณ์กันสำหรับปี 2024 เนี่ย เหมือนจะกลับขึ้นมาที่ประมาณ 16.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว
ใช่ค่ะ ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาจากจุดที่ต่ำสุดในปี 2022 นะคะ ตอนนั้นเหลือประมาณ 15.47 พันล้าน
โอ้โห ก็คือเริ่มไต่กลับไปใกล้ๆระดับก่อนวิกฤตที่เคยอยู่แถวๆ 18-19 พันล้านได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีแนวโน้มว่าจะกลับไปใกล้ระดับนั้นได้อีกไม่นานค่ะ ถือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว
ครับ อีกตัวชี้หนึ่งที่สำคัญมากตอนนั้น คือเรื่องหนี้สาธารณะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นสัญญาณบวกอีกอันค่ะ คือสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ย คือถึงแม้ว่าตัวเม็ดเงินหนี้อาจจะยังไม่ได้ลดลงแบบฮวบฮาบนะคะ แต่พอตัว GDP หรือเศรษฐกิจมันขยายตัวขึ้นเนี่ย มันก็ช่วยดึงสัดส่วนหนี้ต่อ GDP ให้ลดลงมาได้ จากที่เคยพุ่งไปสูงสุดที่ 81%ตอนนี้ก็คาดการณ์กันว่าจะลดลงมาต่ำกว่า 80%แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ อาจจะแถวๆ 78-79%อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น ซึ่งตัวเลขสัดส่วนนี้พวกนักลงทุนสถาบันการเงินเขาให้ความสำคัญมากนะคะ ถือเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นค่ะ
โอเคครับ ตัวเลขต่างๆ ดูมีแนวโน้มที่ดีขึ้นชัดเจนเลย ทีนี้คำถามสำคัญเลยคือ อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังที่ทำให้สปป.ลาวเนี่ยพลิกฟื้นกลับมาได้ค่อนข้างดีแบบนี้ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเหมือนว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนี่สำคัญมาก
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญน่าจะอยู่ที่นโยบาย Laos Land Link ของเขานะคะ ที่พยายามจะเปลี่ยนประเทศจากที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือ Landlocked เนี่ย ให้กลายเป็นจุดเชื่อมโยงทางบกหรือ Land Link ให้ได้
ครับ
แล้วก็มีโครงการรูปธรรมที่น่าสนใจมาก ๆ อันหนึ่ง ที่เรียกว่าท่าเรือน้ำลึกแห่งแรกของลาว
เดี๋ยวนะครับท่าเรือน้ำลึก ลาวเขาไม่มีทางออกทะเลใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นยังไงครับช่วยขยายความนิดนึงครับ น่าสนใจมาก
เป็นประเด็นที่คนสงสัยเยอะค่ะ คือท่าเรือที่ว่าเนี่ยชื่อท่าเรือวุงอาง หรือวุงอางนะคะ มันไม่ได้ตั้งอยู่ในประเทศลาวค่ะ แต่อยู่ที่จังหวัดหาติ๋งประเทศเวียดนาม
อ๋ออยู่ในเวียดนาม
ใช่ค่ะ อยู่ห่างจากชายแดนลาวแค่ประมาณ100กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นการร่วมทุนกันนะคะ ระหว่างลาวกับเวียดนาม เป็นบริษัทลาวเวียด International Port Joint Stock Company
อ๋อ ร่วมทุนกันเลย
ค่ะ และทางเวียดนามก็ให้สิทธิ์ลาวในการใช้พื้นที่ตรงนั้น เพื่อพัฒนาท่าเรือนานถึง 50 ปี แถมต่ออายุได้อีกรวมเป็น 99 ปีเลยทีเดียว
โอ้ยาวนานมาก
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือท่าเทียบเรือหมายเลข 1 2 แล้วก็ 3 เนี่ย เริ่มเปิดใช้งานแล้วด้วยนะคะ ตั้งแต่ต้นปี 2024 นี้เอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือเป็นการเข้าถึงทะเล ผ่านประเทศเพื่อนบ้านนั่นเอง แล้วทำไมท่าเรือนี้ถึงถูกมองว่าสำคัญมาก หรือเป็น game changers ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จุดเด่นมันอยู่ที่ location ค่ะ คือตำแหน่งที่ตั้งของท่าเรือวุงอ่างเนี่ย มันเชื่อมต่อกับแขวงคำม่วนของเราได้ค่อนข้างสะดวก ซึ่งแขวงคำม่วนเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมของไทยเราพอดีเลยนะคะ
ครับ ผ่านสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3
ใช่ค่ะ แล้วก็เชื่อมด้วยถนนหมายเลข 12 ของลาว ทีนี้จุดที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ ระยะทางจากนครพนม ถ้าจะขนส่งสินค้าไปที่ท่าเรือหวุงอ่างเนี่ย มันแค่ประมาณ 350 กิโลเมตรเองค่ะ
โห 350 กิโลเมตรเท่านั้นเองเหรอครับ ถ้าเทียบกับสมมติฐานเดิมคือ ขนจากนครพนมลงมาท่าเรือแหลมฉบังบ้านเรานี่ ระยะทางมันเกือบ 800 กิโลเมตรเลยนะ ประมาณ 796 กิโลเมตร นี่คือมันต่างกันเกินครึ่งเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่ทำให้มันน่าสนใจมาก ๆ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเรื่องโลจิสติกเลย คือถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องเวลาเดินทางอาจจะยังไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น เพราะคุณภาพถนนบางช่วงอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่ามันมีแผนในอนาคตด้วยนะคะ ที่จะสร้างทางรถไฟ เชื่อมจากแขวงคำม่วนไปที่ท่าเรือหวุงอ่างเลย
อ๋อ มีแผนรถไฟด้วย
ค่ะ ซึ่งมีข่าวว่าอาจจะได้เงินทุนสนับสนุนจากทางเกาหลีใต้ด้วย ถ้ามีรถไฟขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย มันจะกลายเป็นเส้นทางลัดออกสู่ทะเลที่น่าสนใจมากๆสำหรับภาคอีสานตอนบนของไทย โดยเฉพาะจังหวัดแถวๆนครพนมนะคะ
โอ้โห นึกภาพตามแล้วก็น่าสนใจจริง ๆ ครับ การมีเส้นทางออกทะเลที่ใกล้ขึ้นกว่าเดิมครึ่งหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการค้าของอีสานตอนบนได้เลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นการวาดแผนที่โลจิสติกใหม่กันเลยทีเดียว
แล้วการเชื่อมโยงนี้เขามองไปไกลแค่ไหนครับ หรือว่าสุดแค่เวียดนาม
ดูเหมือนลาวจะมองไปไกลกว่านั้นนะคะ อย่างปีนี้เป็นปีครบรอบ 65 ปีความสัมพันธ์ลาวรัสเซีย ก็มีการพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ในการเชื่อมโยงท่าเรือหวุงอ๋องเนี่ยต่อไปยังท่าเรือวลาดิวอสต็อกของรัสเซียด้วย
โห ไปถึงรัสเซียเลย
ค่ะ อันนี้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้แค่สร้างโครงสร้างพื้นฐานขึ้นมาเฉยๆ แต่คิดถึงเรื่องการใช้ประโยชน์ในระยะยาว การเชื่อมโยงสินค้า บริการ หรืออาจจะต่อยอดไปถึงการเป็นท่าเรือสำหรับขนส่งพลังงานในอนาคตด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าโครงสร้างพื้นฐานนี้เป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญจริง ๆ แล้วบทบาทของประเทศพันธมิตรหลัก ๆ ที่เข้ามาลงทุนล่ะครับ มีใครเด่นๆบ้างแล้วเข้ามาช่วยยังไงครับ
ถ้าพูดถึงพันธมิตรที่ช่วงหลังๆ นี้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือเวียดนามค่ะ การลงทุนจากเวียดนามในลาวตอนนี้มูลค่ารวมๆแล้วประมาณ 5.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ
เอ๊ะทำไมเวียดนามถึงหันมาเน้นลงทุนในลาวมากขึ้นในช่วงนี้ครับ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
จากข้อมูลที่มีการวิเคราะห์กันนะคะ ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นผลพวงมาจากสถานการณ์ในเมียนมาค่ะ คือหลังจากการรัฐประหารในปี 2021 เนี่ย แผนการลงทุนบางอย่างของเวียดนามในเมียนมาอาจจะต้องหยุดชะงักไป ก็เลยทำให้เวียดนามหันมาให้ความสำคัญกับสปปลาวมากขึ้นแทนค่ะ
อ๋อ เป็นไปได้ครับ
ค่ะ อาจจะมองเป็นการสร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจการเมือง หรือที่บางคนอาจจะใช้คำว่าเซาเวียดนาม ในความหมายของการขยายบทบาทในประเทศเพื่อนบ้านอย่างมีนัยสำคัญนะคะ
ครับ นอกจากท่าเรือแล้วมีโครงการอื่นอีกไหมครับ ที่เวียดนามทำในลาว
ก็มีโครงการใหญ่อีกอันคือทางด่วนที่เชื่อมระหว่างเวียงจันทร์กับฮานอยค่ะ
อ้อทางด่วน
ค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแน่นแฟ้นระหว่างลาวกับเวียดนามแบบนี้ก็ถือเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนการฟื้นตัวของเราได้ดีมากค่ะ
ครับ แล้วอีกหนึ่งพันธมิตรเก่าแก่ที่มีความสัมพันธ์กับลาวมายาวนาน อย่างรัสเซียล่ะครับ ตอนนี้บทบาทเป็นยังไงบ้าง
ความสัมพันธ์ลาวรัสเซียนี้ก็ยังคงลึกซึ้งนะคะ อย่างที่บอกว่าปีนี้ครบรอบ 65 ปี ล่าสุดเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม 2024 ที่ผ่านมา ท่านประธานประเทศลาวทองลุนศรีสุริตก็เพิ่งเดินทางไปเยือนรัสเซีย
ครับผม
แล้วก็มีการลงนามในข้อตกลงความร่วมมือกันถึง 7 ฉบับเลยนะคะ ที่น่าสนใจมากคือมีความร่วมมือด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ด้วย
นิวเคลียร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ของทางเวียดนามที่มีข่าวว่าอาจจะใช้เทคโนโลยีของรัสเซียเหมือนกัน นอกจากนั้นก็มีความร่วมมือด้านอื่น ๆ อีกค่ะ ทั้งการเกษตร การแพทย์ การศึกษา อุตสาหกรรม การค้า แล้วก็เรื่องกฎหมายทรัพยากร ก็สะท้อนให้เห็นว่ารัสเซียยังคงเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญสำหรับลาวอยู่ค่ะ
และแน่นอนครับ จะไม่พูดถึงผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดอย่างจีนไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยค่ะ จีนยังคงเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องการลงทุนในลาวด้วยมูลค่าสะสมตอนนี้น่าจะกว่า 16.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ มีโครงการต่างๆ รวมกันเกือบ 800 โครงการ
ครับ และโครงการที่ดังที่สุด คนรู้จักมากที่สุดก็หนีไม่พ้นรถไฟลาวจีนใช่ไหมครับ มูลค่าตั้ง 6,000 ล้านดอลลาร์
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่ง รถไฟสายนี้ตอนแรก ๆ มีเสียงวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นเหมือนกับดักหนี้หรือเปล่า แต่จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้แหละครับ สถานการณ์จริง ๆ มันส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจลาวหรือยัง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าภาพปัจจุบันกับช่วงแรก ๆ ที่มีเสียงวิจารณ์เนี่ยดูเหมือนจะเปลี่ยนไปพอสมควรเลย จากข้อมูลล่าสุดนะคะ รถไฟลาวจีนเนี่ยกลายเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่สำคัญไปแล้วจริง ๆ ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องการเดินทางขนส่งคนอย่างเดียวนะคะ แต่มันกลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญ ที่ช่วยนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในสปปลาว ซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะช่วยแก้ปัญหาเรื่องทุนสำรองระหว่างประเทศ ที่เคยน่าเป็นห่วงได้เยอะเลยค่ะ
ครับ มีตัวเลขไหมครับว่า ขนส่งสินค้าไปเยอะแค่ไหนแล้ว
มีค่ะ ตัวเลขล่าสุดนี่คือขนส่งสินค้าไปแล้วมากกว่า 15 ล้านตันนะคะ คิดเป็นมูลค่ากว่า 8.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นับตั้งแต่เปิดให้บริการมา
โห ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ ถือว่าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจลาวได้จริงอ้อแล้วก็มีอีกเรื่องคือการซ้อมรบร่วมระหว่างลาวกับจีนที่เพิ่งมีไปไม่นานนี้ ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับบทบาทและอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้
ครับ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่เคยมีคำถาม หรือเคยถูกวิจารณ์เนี่ย ตอนนี้มันเริ่มออกดอกออกผล ให้ผลตอบแทนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วจริง ๆ นะครับ ทั้งรถไฟจีนลาว ทั้งการเชื่อมต่อออกทะเลผ่านเวียดนาม แล้วมองไปข้างหน้าล่ะครับ ลาวยังมีอะไรดึงดูดการลงทุนอีกบ้างครับ นอกจากโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้
สปปลาวยังถือว่าเนื้อหอมอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีศักยภาพด้านทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมากๆซ่อนอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกแร่หายากหรือ rare earths นะคะ
อ๋อ Rare Earth นี่สำคัญมากในยุคนี้
ใช่ค่ะ สำคัญมากสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง พวกยานยนต์ไฟฟ้า พลังงานสะอาดต่างๆ ซึ่งมีการประเมินว่าลาวอาจจะมีแหล่งแร่หายากที่มีศักยภาพถึง 80 แห่งเลยทีเดียว นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องศักยภาพด้านไฟฟ้าพลังน้ำที่ก็ยังมีแผนจะสร้างเขื่อนเพิ่มอีกตั้ง 16 แห่ง
ครับ
ปัจจัยพวกนี้ละค่ะที่ยังคงดึงดูดการลงทุน โดยเฉพาะจากจีนแล้วก็รัสเซียที่ต้องการเข้าถึงทรัพยากรเหล่านี้ค่ะ
มีประเด็นเรื่องกำแพงภาษีใหม่ของสหรัฐที่เพิ่งประกาศออกมา ลาวก็โดนด้วยเหมือนกัน ตั้ง 40%ตรงนี้จะมีผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเขาไหมครับ
ตัวเลข 40%นี่ดูสูงมากนะคะ แต่ถ้ามองในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย ผลกระทบต่อเศรษฐกิจลาวน่าจะค่อนข้างจำกัดค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามูลค่าการค้าระหว่างลาวกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจริง ๆ แล้วถือว่าน้อยมากค่ะ เมื่อเทียบกับคู่ค้าหลักๆ ของลาวอย่างเช่นจีน เวียดนาม หรือแม้แต่ไทยเองแล้วก็รัสเซีย ดังนั้นการขึ้นภาษีของสหรัฐแม้จะสูง แต่ผลกระทบโดยรวมต่อเศรษฐกิจลาวคงไม่มากเท่าไหร่ ลาวน่าจะยังคงให้น้ำหนักกับพันธมิตรในภูมิภาค และพันธมิตรเชิงกลยุทธ์เหล่านี้มากกว่าค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ก็คือโฟกัสที่คู่ค้าหลักในเอเชียมากกว่า ซึ่งนั่นก็ยิ่งตอกย้ำนะครับว่า การเลือกคบหาพันธมิตร การวางนโยบายต่างประเทศเนี่ยคือหัวใจสำคัญจริง ๆสำหรับทิศทางของประเทศอย่างสปป.ลาวในตอนนี้ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ พอมองกลับมาที่ประเทศไทยเรา การเปลี่ยนแปลงของเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะการที่เขามีเส้นทางลัดออกทะเลใหม่ ผ่านเวียดนามที่ใกล้กว่ามาไทยมากๆเนี่ย มันส่งผลกระทบหรือมันตั้งคำถามอะไรกับไทยบ้างครับประเด็นนี้
เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็สำคัญมากเลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะว่า ในช่วงที่ลาวประสบปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหนักๆเนี่ยประเทศไทยอาจจะไม่ได้ใช้โอกาสตรงนั้น ในการเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าสร้างสิ่งที่เรียกว่า soft power ได้อย่างเต็มที่เท่าที่ควร โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับบทบาทของเวียดนาม ที่เราเห็นว่าเข้าไปลงทุน สร้างความเชื่อมโยงต่างๆ ค่อนข้างชัดเจนกว่า
ครับ แต่จริง ๆ แล้วไทยกับลาวเรามีความได้เปรียบมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องความใกล้ชิดกันทางวัฒนธรรม ภาษา ศาสนา เชื้อชาติ มันเหมือนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เราจะใช้จุดแข็งตรงนี้มาสร้างประโยชน์ หรือรักษาความสัมพันธ์ที่ดีท่ามกลางการแข่งขันที่สูงขึ้นได้ยังไงครับ ในเมื่อเรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ เราอาจจะสู้เขาลำบาก
ถูกต้องเลยค่ะ จุดแข็งเรื่องความสัมพันธ์ระดับประชาชน เรื่องวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยสำหรับไทย ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้มีงบประมาณมหาศาลไปสร้างถนน สร้างทางรถไฟแข่งกับเขา แต่เราสามารถเน้นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในมิติอื่น ที่อาจจะยั่งยืนกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ เช่น เรื่องการศึกษา
การศึกษายังไงครับ
ก็อย่างเช่น การให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาลาว ให้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยในประเทศไทยมากขึ้น อันนี้เป็น win-win situation เลยนะคะ คือลาวก็ได้พัฒนาคนของเขา ประเทศไทยเราก็ได้มิตรประเทศที่ดี แล้วเงินทุนเหล่านั้น จริง ๆ มันก็หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจของไทยเราเองด้วย
อ๋อ จริงด้วยครับ นักศึกษามาอยู่ก็ต้องใช้จ่ายในไทย
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเน้นความร่วมมือในด้านอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันอย่างเช่น การพัฒนาที่ยั่งยืน เศรษฐกิจสีเขียว สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ และไทยเราก็มีองค์ความรู้มีประสบการณ์ พอสมควรที่จะแลกเปลี่ยนหรือช่วยเหลือกันได้ค่ะ
น่าคิดมากครับ การสร้างความผูกพันผ่านการศึกษา หรือการร่วมมือกันในประเด็นที่มันเป็นผลประโยชน์ร่วมกับจริง ๆ อย่างเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือการพัฒนาที่ยั่งยืน มันอาจจะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และยาวนานกว่าการที่เราอาจจะเน้นแค่ไปโปรโมทสินค้าบางอย่างอย่างที่เคยมีประเด็นกัน
ใช่ค่ะ คิดว่าแนวทางนี้น่าจะยั่งยืนกว่า แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการรักษาและส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในระดับประชาชนต่อประชาชน เพราะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย คนไทยกับคนลาวเรามีความใกล้ชิดผูกพันกันเหมือนพี่เหมือนน้องอยู่แล้วนะคะ ต้องพยายามระมัดระวังไม่ให้ประเด็นทางการเมืองหรือความขัดแย้งในระดับนโยบาย มากระทบกระเทือนหรือบั่นทอนความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างผู้คนได้ เราควรจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านอย่างเข้าอกเข้าใจ แล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันเมื่อเขาทำได้ดีค่ะ
ครับ เห็นด้วยเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเราน่าจะปรับมุมมองกันก็คือ เรามักจะสนใจข่าวร้ายหรือปัญหาของเพื่อนบ้านมากกว่าข่าวดีนะครับ พอวันนี้เราได้ยินข่าวว่าเศรษฐกิจลาวกำลังฟื้นตัวแบบนี้ จริง ๆ เราควรจะรู้สึกยินดีกับเขาด้วยซ้ำไป เพราะว่าเพื่อนบ้านที่เข้มแข็ง มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเนี่ย สุดท้ายมันก็จะส่งผลดีกลับมาที่ประเทศไทยและภูมิภาคโดยรวมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแง่การค้า การลงทุน หรือความมั่นคงก็ตาม
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ครับ นั้นก็ขอสรุปปิดท้ายตรงนี้นะครับว่า การฟื้นตัวของเศรษฐกิจ สปป.ลาวในรอบนี้เนี่ยมีพลังขับเคลื่อนที่สำคัญจริง ๆ มาจากการลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ที่ตอนนี้เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถไฟลาวจีน หรือการเชื่อมต่อออกสู่ทะเลผ่านท่าเรือหวุงอ่างในเวียดนาม ประกอบกับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากพันธมิตรหลัก ๆ อย่างจีน เวียดนามแล้วก็รัสเซีย ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงการวางยุทธศาสตร์ การปรับตัวที่น่าสนใจมาก ๆ ของ สปป.ลาวนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อก็คือว่า การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว แล้วก็การจัดวางตำแหน่งตัวเองใหม่ของ สปป.ลาว โดยอาศัยการเชื่อมโยงกับมหาอำนาจและเพื่อนบ้านแบบนี้เนี่ย มันกำลังจะส่งผลต่อภาพรวมทั้งภูมิรัฐศาสตร์ และเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดในอนาคตอย่างไรบ้าง และท่ามกลางพลวัตที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ละเหล่านี้เนี่ย ประเทศไทยเราเองควรจะปรับตัว แล้วก็วางยุทธศาสตร์ของตัวเองอย่างไร เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของชาติไปพร้อม ๆ กับการสร้างความสัมพันธ์ที่เกื้อกูล แล้วก็ยั่งยืนกับเพื่อนบ้านในระยะยาวได้ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องติดตาม แล้วก็ช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ